โชเซ่ มูรินโญ่กำลังเข้าสู่ฤดูกาลที่ สาม ในฐานะกุนซือของ อา เอส โรม่า และเป็นอีกครั้งนะครับที่อาถรรพ์ซีซั่นที่ สาม กลับมาหลอกหลอนเขา หลังพาทัพจโลลอซี่จมอยู่ในครึ่งล่างของตารางเก็บได้เพียงแค่ ห้า แต้มจาก หก เกมแรกในเซเรียอาฤดูกาลนี้ และความกดดันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อพาทีมแพ้น้องใหม่อย่างเจนัว สี่ต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา พร้อมกับคำพูดของเขาที่ว่านี่คือการเปิดซีซั่นที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตเขาเลยทีเดียว ที่ผ่านมาไม่ว่าจะคุมทีมอย่างเชลซี เรอัล มาดริด หรือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มูรินโญ่มักมีปัญหาเสมอในฤดูกาลที่ สาม โอเคเลยครับมันอาจจะถูกตีความว่าเป็นอาถรรพ์แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่า จากนี้เราจะพาทุกคนไปดูและวิเคราะห์ร่วมกันว่าคำสาปซีซั่นที่ สาม มีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนในอดีตที่ผ่านมาในอาชีพของน้าหมู วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ขอเสนออาถรรพ์ซีซั่นที่ สาม กลับมาหลอกหลอนโชเซ่ มูรินโญ่ เชลซี สองพันหกถึงสองพันเจ็ด ผมไม่เคยมีฤดูกาลที่ สาม กับปอร์โต้เช่นเดียวกับที่อินเตอร์ แต่ฤดูกาลที่ สาม กับเชลซีผมพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพและคาร์ลิงคัพแถมยังพาทีมทะลุถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกด้วย โจเซ่ มูรินโญ่ตอบคำถามนักข่าวที่ถามถึงอาถรรพ์ฤดูกาลที่ สาม ของเขาในปี สองพันสิบห้า มันก็ถูกต้องอย่างที่น้ามูพูดนะครับ ฤดูกาลที่ สาม ครั้งแรกของเขานั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้น เชลซีกดแชมป์ในประเทศ สอง รายการโดยการชนะอาร์เซนอลในนัดชิงชนะเลิศลีกคัพและชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเซอร์อเล็กได้ในนัดชิงแชมป์เอฟเอคัพแต่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าการตกรอบ สี่ ทีมสุดท้ายในถ้วยบิ๊กเอียสร้างความผิดหวังไม่น้อยสำหรับทีมยักษ์ใหญ่แบบเชลซีในตอนนั้น รวมถึงการที่เขาไม่สามารถพาทีมป้องกันแชมป์ได้ด้วยการจบเป็นพระรองพรีเมียร์ลีกปล่อยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปเป็นแชมป์ถึงแม้ลูกทีมสิงห์บลูจะเก็บได้ถึง แปดสิบสาม แต้มก็ตามที่ ยอมรับกันตามตรงนะครับว่าซีซั่น สองพันหกถึงสองพันเจ็ด ไม่ใช่ฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่อะไรในประวัติศาสตร์สโมสร แต่มันก็ไม่ถือว่าเป็นหายนะแต่อย่างใดแม้ว่านามูจะถูกไล่ออกในช่วงต้นซีซั่นถัดมาท่ามกลางรายงานที่ระบุว่ามีความขัดแย้งคุกรุ่นอยู่ในห้องแต่งตัวแต่ยังห่างไกลที่ทำให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่ เรอัล มาดริด สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ฤดูกาลที่ สาม กับเรอัล มาดริดผมพาทีมคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพแพ้บอลถ้วยและไปถึงรอบรองแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละฤดูกาลที่ สาม ของผม ดังนั้นกรุณาใช้ Google ให้เป็นประโยชน์แทนที่จะถามคำถามโง่ๆกับผม คุณอาจจะถามเรื่องอาถรรพ์ฤดูกาลที่ สาม อะไรนั่นคำถามบ้านี่มันโง่สิ้นดี ในเคสของฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม มันอาจจะไม่ได้แย่เมื่อมีแชมป์ให้ชูบ้าง แต่ในความเป็นจริงนะครับการประสบความสำเร็จในฤดูกาลหนึ่งของทีมระดับเจ้ายุโรปรายการซูเปอร์คัพไม่สามารถเป็นตัวแทนความสำเร็จอะไรได้ และพูดกันตามตรงนะครับบุคลากรของเรอัล มาดริดก็ไม่ได้ภาคภูมิใจนักที่เป็นรองแชมป์โกปาเดลเรด้วยนะครับแถมความพ่ายแพ้นั้นยังถูกย่ำยีโดยอริร่วมเมืองอย่างแอตเลติโกมาดริดอีกต่างหากแถมน้ำหมูนะครับยังโดนไล่ออกในเกมนั้นอีกท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนตราหมีว่าได้โปรดเถอะมูรินโญ่อยู่ต่อเถอะครับมูรินโญ่อาจพามาดริดบินสูงขึ้นหลังตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อลียงเมื่อฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ ด้วยการทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศถึง สาม ฤดูกาลติดต่อกัน แต่นั่นก็ยังไม่น่าพอใจนักนะครับเมื่อหลังจากหมดยุคของเขาทีมคว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ถึง ห้า ครั้งใน เก้า ปี ขณะที่ในลาลิก้าหลังพาทีมคว้าแชมป์ในซีซั่น สองพัน สิบเอ็ด สองพันสิบสอง ได้อย่างไร้เทียมทานโดยการเก็บ หนึ่งร้อย แต้มทว่าซีซั่นถัดมาพวกเขาจบลงด้วยรองแชมป์มีแต้มตามหลังบาร์เซโลนาถึง สิบห้า คะแนนซะอย่างนั้นนี่ไม่ต้องไปพูดถึงปัญหาในห้องแต่งตัวที่บรรยากาศเป็นพิษอย่างสิ้นเชิงดังที่มีบันทึกในหนังสือสุดอลังการของดิเอโก ตอเรส The Secret World of Jose Mourinho นี่เป็นฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมแชมป์ซุปเปอร์คัพจากนั้นก็ตกรอบรองสองหนสำหรับโค้ชหลายๆคนมันคงเป็นปีที่ดีแต่สำหรับผมนั้นมันแย่ที่สุดโชเซ่ มูรินโญ่กล่าวหลังคุมเกมสุดท้ายกับมาดริด
ฤดูกาลที่ สาม กับเรอัล มาดริดผมพาทีมคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพและไปถึงรอบรองแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นกรุณาใช้ Google กรุณาใช้ Google ให้เป็นประโยชน์แทนที่จะถามคำถามโง่ๆกับผม
เชลซี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ย้อนกลับไปเรื่องเรอัล มาดริดตะกี้นะครับช่วงที่มูรินโญ่กล่าวต่อต้านอาถรรพ์ฤดูกาลที่สามในตอนนั้นเขากำลังพาเชลซีเข้าสู่ฤดูกาลที่สามเป็นหนที่สองจากคำสัมภาษณ์ตอนนั้นมันแสดงให้เห็นว่ามูรินโญ่มั่นใจมากกับซีซั่นนี้กับเชลซีแต่ทว่าเรื่องแย่ๆนั้นมันจะตามมาในไม่ช้ามูรินโญ่เข้ามาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นครั้งที่สามของเขาจากสองช่วงที่มาคุมเชลซีพวกเขาแพ้เพียงแค่สามเกมตลอดทั้งฤดูกาลมีแต้มห่างจากรองแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แปดคะแนนและจากสไตล์การเล่นทำให้คนจำนวนมากคิดว่าทีมชุดนี้จะต่อยอดไปป้องกันแชมป์ได้สบายๆแต่ถ้าว่าเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เริ่มต้นขึ้นทุกอย่างก็แย่ลงอย่างฉับพลันส่งผลให้น้ำหมูถูกไล่ออกในช่วงกลางเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า หลังจากความพ่ายแพ้ต่อทีมที่เป็นแชมป์ลีกซีซั่นนั้นในบั้นปลายอย่างเลสเตอร์ซิตี้เชลซีแพ้ไปถึงเก้านัดและชนะเพียงแค่สี่เกมจากสิบหกนัดแรกในลีกและอยู่เหนือโซนตกชั้นไม่ไกลในปีที่ย่ำแย่ของเชลซีอย่างน้อยๆควรจะจบหกอันดับแรกพวกเขาไม่ควรอยู่ต่ำกว่านั้นผมไม่รู้ว่ามูรินโญ่เสียการควบคุมไปแล้วหรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นทัศนคติของทีมหรือผลงานที่เกิดขึ้นแฟรงค์ลัมพาร์ดกล่าวถึงเชลซีในตอนนั้นและหลังจากที่โรมันอับราโมวิชเชิญมูรินโญ่ออกไปเขาก็ไปดึงอัลกุสฮิดดิ้งมาคุมทีมจนจบฤดูกาลและจบที่อันดับสิบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ฤดูกาลแรกของมูรินโญ่กับปีศาจแดงจบลงด้วยถ้วยสามแชมป์นะครับทั้ง อี เอฟ แอล ครับยูฟ่ายูโรปาลีกและเขายังยืนกรานว่าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ก็สำคัญเช่นเดียวกันปีที่สองไม่มีแชมป์ใดๆแต่ยูไนเต็ดนั้นยังก้าวไปข้างหน้าในลีกนะครับเมื่อจบอันดับสองด้วยแปดสิบเอ็ดแต้มที่น่าพอใจเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดนับตั้งแต่การอำลาทีมไปของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเมื่อเวลาผ่านมาถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบแปด มีความหวังจำนวนมากจากแฟนบอลที่เชื่อว่ากุนซือชาวโปรตุเกสจะสามารถพาทีมท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้แต่สิ่งต่างๆไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะครับมูรินโญ่สร้างบรรยากาศสำหรับปีนั้นด้วยการแสดงความไม่พอใจผ่านสื่อเกี่ยวกับการที่สโมสรนั้นไม่ตอบสนองการเสริมทัพอย่างเต็มที่เขาเน้นย้ำไปถึงความจำเป็นในการเสริมทัพในช่วงปรีซีซั่นแต่สโมสรก็ล้มเหลวไปมากมายหลังจากเฟร็ด เดียโกดาโลและลีแกลนย้ายเข้ามาสู่ทีมในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ยูไนเต็ดไม่ได้ย่ำแย่ถึงขั้นเชลซีในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แต่สุดท้ายเขาก็มาโดนไล่ออกก่อนวันคริสต์มาสอีกรอบนะครับด้วยความพ่ายแพ้แบบสู้ไม่ได้ต่ออริแดงเดือดอย่างลิเวอร์พูลหนึ่งต่อสามทำให้ทีมรั้งอยู่อันดับหกมีแต้มห่างจากทีมของเจอร์เก้น คล็อปถึงสิบเก้าแต้มและห่างจากท็อปโฟร์ถึงสิบเอ็ดคะแนนโอเล่กุนนาโซชาถูกนำเข้ามาเพื่อรักษาบางเหียนให้นิ่งพอจะจบฤดูกาลและไม่แย่ไปกว่านี้ถึงแม้กุนซือชาวนอร์เวย์จะสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการพาทีมชนะได้มากมายรวมถึงบุกไปเขี่ย เป เอส เช ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในแชมเปี้ยนส์ลีกถึงปารีสแต่ทว่าช่วงท้ายของฤดูกาลทีมก็ฟอร์มโรยลงอย่างหนักนะครับจนกลับไปจบที่อันดับหกเท่ากับที่น้าหมู่ทำไว้ก่อนจากไป อาร์ เอส โรม่า สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ มาถึงซีซั่นปัจจุบันโรม่าที่หลังจากเพิ่งไปคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาได้หมาดๆเมื่อฤดูกาลก่อนก็ดูเหมือนพวกเขานั้นจะฟอร์ม drop ลงไปมากเลยนะครับณเวลานี้ก่อนเกมที่โรม่าจะเปิดบ้านเจอโฟรซิโนเน่ในคืนนี้พวกเขารั้งอยู่ในอันดับสิบหกนะครับโดยมีคะแนนเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่สองแต้มหลังเก็บชัยชนะเพียงแค่นัดเดียวและแพ้สามจากหกเกมเก็บได้เพียงแค่ห้าแต้มในตอนนี้มันเป็นเรื่องจริงที่นี่คือการออกสตาร์ทฤดูกาลที่แย่ที่สุดสำหรับโรม่าและสำหรับผมในฐานะผู้จัดการทีมมูรินโญ่กล่าวหลังพาทีมแพ้เจนัวหนึ่งต่อสี่แต่มันก็เป็นความจริงเช่นกันที่ที่ผ่านมานั้นโรม่าแทบไม่เคยมีโอกาสเล่นรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปสองครั้งติดต่อกันในประวัติศาสตร์ของพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าคำพูดถึงความสำเร็จของทีมโดยน้ำมือเขานั้นอาจจะไม่สามารถใช้ได้ที่นี่นะครับหลังความพ่ายแพ้ต่อเจนัวมูรินโญ่และลูกทีมของเขาได้เดินไปขอโทษกลุ่มแฟนบอลที่เดินทางมาชมถึงเจโนวาแคว้นลิกูเรียไกลจากกรุงโรมถึงห้าร้อยกิโลเมตรและแฟนๆก็ระบายความอัดอั้นออกมาไม่ยั้งนะครับเฮ้ยพวกคุณเคารพพวกเราหน่อยสิเล่นให้มันดีๆและ keyword สำคัญพวกมึงแม่งควรพอได้แล้วนะเว้ยเวลาเท่านั้นจะบอกว่าช่วงเวลาของมูรินโญ่ที่อาร์เซโรมาจะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่บอกกันตามตรงนะฮะหากพวกเขายังคงแพ้ไปมากกว่านี้บางทีนะหมู่อาจจะอยู่ทำงานที่กรุงโรมไม่ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนอื่นมาลุ้นคืนนี้ให้ชนะโฟรซิโนเน่กันก่อนเลยและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์